โหระพาจ้า เพื่อนๆ ผักโหระพางามๆ เนาะ เอาไว้ใส่จิ้มลาบจิ้มก้อย มะเขือจ้า โอ้ย ดกหลาย ใส่ละ มีทุกอย่างเนาะ ปลูกไว้ จัก ไหนล่ะ แตงอยู่ไสตาเอ้ย มันสุกยังนี่ มาเบิ่งบรรยากาศในสวนเพื่อนๆ ยายปลูกไว้ทุกอย่างเลยนี่ มีพริก มีมะเขือ มีแตงไทย มีโหระพา ใบนางรัก มีทุกอย่างเลยจ้า
32 อย่าง
เออ นี่จ้าดู โอ้ย โหระพาไหม เป็นตาจิ้มลาบเนาะ จิ้มลาบ โอ้ย กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ <laughs> แซ่บ <laughs> ไหนละแตงตา สุกยัง
นี่ แตงไทย
ปลูกไว้เมื่อวานนี่
โอ้ย
มาเบิ่งเมื่อวานมันสุก เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เห็นบ่หน่วยมัน หน่วยบักใหญ่สิ
โอ้ มันหลุดยังเนี่ย หลุดขวนยัง
ยังพี่ อีกพี่
เออ ปลูกแตงก็ได้กินหน่วยเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้กินหน่วย โอ้ย สังแม่นเนาะ
เต็มเลยพี่
เออ ตานี่ปลูกของเกิดดีๆ เนาะ ปลูกมะเขือก็เป็นหน่วย ปลูกแตงก็เป็นหน่วยดก เออ คนอีหยังวะ
ปลูกบักยำกลายมาเป็นหน่วยแตงไทย
เบิ่งหน้าคนปลูกดู <laughs> เอ้ย ปลูกอีหยังกะดก บัดลูกคือบ่ดกตา
ลูกมันขี้คร้านเฮ็ด
ลูกเจ้าของคือบ่ดก คือแตงคือมะเขือแน่ เอ้ย มาปลูกของดกดีดีเด้อตานี่ บัดลูกเจ้าของมีอยู่บ่กี่ลูก <laughs> เอ้ย ปลูกของปลูกดกอันนี้จ้า ตามทุ่งนา ปลูกตามสวนนี่แหละ พี่น้องเอ้ย นี่ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวเข้ามานี่ มีแต่แนวกินเด้อในสวนยายนี่ เออ มีแนวกินทุกอย่าง บ่อึดแนวสิอยู่สิกิน ผักเผือกมีทุกอย่าง ปลูกไว้จังซี่ล่ะ เออ ไหน เอา
เบิ่งมันบ่ทัน
เจ้า เมื่อวานก็บ่มาเบิ่งเนาะ ปล่อยให้มันแตกเบิด มันโดนฝนเด้นี่เนาะตา โดนฝนแล้วแตก หน่วยแตกเบิด เน่าเบิดเด้นี่ กินบ่ทันเนาะ
กินบ่ทันเนาะ
เออ กินบ่ทัน
เพื่อนมาซอยกินแน่ก็บ่
เออ เบิ่ง เบิ่งเป็นหยังนี่ ตาปลูกไว้พี่น้อง เพื่อนๆ ดู อันนี้ร่องโหระพาจ้านี่ โอ้ย จิบลาบ โอ้ย งามคักเนาะตาเอ้ย เฮ็ดหยังก็ ไหน มาจับให้เขาเบิ่งหน่อยติ
งามบ่เจ้าว่า
ป๊าด งามเด้นี่
จัดส่งตลาดอยู่เนี่ย
แน่ เออ ตาขยันเนาะ
ข
<laughs> ขยันคัก
เพราะว่าช่วงนี้เปมันขาด
นี่ เปมันขาด ก็เลยขยันปลูกผัก เอ้ย โหระพาเนาะ เป็นร่องเป็นร่องอยู่ งามคัก ปลูกอันใดก็ได้กินได้ขาย เหลือแจกพี่น้องก็ขาย เพื่อนๆ เอ้ย ใผอยากกินก็ทักมาเด้อ เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็กิน ปลูกมันทุกอย่างแหละในสวน เออ บ่ปลูกอย่างเดียวคือตำแย <laughs> นอกนั้นปลูกทุกอย่าง ขยันคักเนาะ ปลูกผักสวนครัว ปลูกกินไว้ทุกอย่าง บ่ต้องไปซื้อเนาะ คันปลูกเองอะมันปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง บ่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังดอก ปลอดสารพิษ บ่มีพิษบ่มีภัย อยากกินก็มาเด็ด ไปใส่แกง ใส่ลาบ ใส่ก้อยโลด เอ้ย บรรยากาศในสวนผักนี่ ยามเช้าๆ เด้อ อากาศสดชื่นเนาะ พู้น โอ้ย อากาศดีคัก โอ้ย เข้าบ้านก่อนเด้อเพื่อนๆ เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน แค่นี้ละจ้า เบิ่ง